สวัสดีครับ ผมดนุชเกษรานะครับ Living Experience Designer จาก SCG Home Experience ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงเปรมฤทัยศิริรัตนาวราคุณ กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลเอกชัยค่ะ
ในวันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเทรนด์การดูแลสุขภาพนะครับ ทั้งในเชิงทางการแพทย์ แล้วก็เชิงสถาปัตย์นะครับ ซึ่งมีทั้งการออกแบบการปรับปรุงที่พักอาศัย เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัวนะครับ คุณหมอครับช่วงนี้นะครับเข้าสู่หน้าฝนและที่บ้านผมเนี่ยยุงเยอะมากเลยครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้สถานการณ์ที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่เลยค่ะ ที่โรงพยาบาลนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ มีคนไข้เด็กเข้ามารักษาในโรงพยาบาลเนื่องจากโรคไข้เลือดออกกันค่อนข้างเยอะมากค่ะ เนื่องจากที่โรงเรียนมีแสงสว่างไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็อากาศอาจจะถ่ายเทได้ไม่ดีพอค่ะ ก็รวมถึงมีพวกแจกันดอกไม้ มีแหล่งน้ำขังต่างๆ ทำให้เด็กๆเนี่ยค่ะ เกิดการติดเชื้อไวรัสไข้เลือดออกกันได้เยอะมากขึ้นค่ะ ไข้เลือดออกเกิดจากไวรัสเดงกีนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สี่ สายพันธุ์ ก็คือสายพันธุ์เดงหนึ่ง เดงสอง เดงสาม และเดงสี่ ไวรัสชนิดนี้สามารถแพร่กระจายด้วยยุงเป็นพาหะ โดยการที่ยุงค่ะ สามารถกัดคนที่เป็นเชื้อไวรัสไข้เลือดออก แล้วก็เชื้อมันจะไปอยู่ในต่อมน้ำลายของยุง เมื่อยุงไปกัดคนถัดๆไป ก็จะทำให้ยุงสามารถปล่อยเชื้อไวรัสไข้เลือดออกไปสู่บุคคลถัดไปนั้นได้
และทีนี้นะครับเราจะสังเกตได้ยังไงครับว่าเราได้รับเชื้อไข้เลือดออกแล้ว หรือว่าเราจะเป็นโรคอื่นแทน คุณหมอพอจะมีแนวทางในการสังเกตไหมครับผม
ค่ะค่ะ ถ้าเป็นในกลุ่มของโรคไวรัสไข้เลือดออกก็จะมีไข้สูงลอยอยู่ประมาณ สองถึงเจ็ด วันนะคะ มีเลือดกำเดาไหล มีผื่นตามตัว มีจุดตามตัว รวมถึงบางคนมีอาการคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็มีอาการปวดท้องได้ค่ะ
ครับผม
ซึ่งจะแตกต่างกับโรคไวรัสอื่นๆ เช่นในกลุ่มของไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่
ครับ
ถ้าเป็นในกลุ่มของไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่จะมีอาการไข้ มีไอ มีน้ำมูก บางคนมีอาการเหนื่อยหอบ หรือว่าหายใจไม่สะดวก รวมถึงการแน่นหน้าอกได้ค่ะ
ครับผมฟังดูจากอาการแล้วรู้สึกว่าน่ากลัวนะครับสำหรับโรคไข้เลือดออก ไม่ทราบว่าคุณหมอมีวิธีการแนะนำในการรักษาเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เชื้อไวรัสไข้เลือดออกในปัจจุบันยังไม่มียาต้านไวรัสในการรักษานะคะ จะเป็นเพียงการรักษาตามอาการ เช่น กินยาลดไข้ เช็ดตัวตามอาการ แล้วก็รวมถึงการห้ามรับประทานยาในกลุ่มไอบูโปรเฟน กลุ่มยาแอสไพริน
ครับ
นะคะ รวมถึงต้องเฝ้าระวังอาการช็อกหลังจากมีไข้ได้ในกลุ่มของภาวะความดันเลือดต่ำ
ครับ
ค่ะ ซึ่งจะทำให้มีอันตรายรุนแรงมากได้นะคะ
ครับ
ถึงแม้ในปัจจุบันเรายังไม่มียาต้านไวรัสในการรักษานะคะ แต่เราสามารถมีวิธีป้องกันได้ค่ะ เช่นกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงต่างๆ พวกแจกันดอกไม้หรือว่าแหล่งน้ำขังต่างๆนะคะ รวมถึงในปัจจุบันถ้าเราต้องไปในบริเวณที่มียุงลาย หรือว่ายุงปริมาณมาก เราสามารถใช้วิธีการป้องกันยุงโดยใช้พวกกลุ่มของสเปรย์ป้องกันยุงได้
ครับผม
นะคะ แล้วก็ในปัจจุบันเรามีวัคซีนสำหรับเด็กอายุ สี่ ปีขึ้นไปค่ะ จนถึงผู้ใหญ่อายุ หกสิบ ปีนะคะ
ครับ
สำหรับป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ด้วยค่ะ
ครับ นอกจากการป้องกันไข้เลือดออกที่ตัวบุคคลดังที่คุณหมอเล่ามานะครับทีนี้ในมุมมองของนักออกแบบนะครับผมก็จะมาแนะนำในส่วนของการแก้ปัญหาเรื่องน้ำขังรอบบ้านนะครับซึ่งน้ำขังรอบบ้านที่ว่าเนี่ยส่วนมากมักจะมาจากปัญหาดินทรุดนะครับในกรุงเทพเราเนี่ยมีการดินทรุดเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเมื่อดินทรุดตัวลงนะครับก็จะทำให้เกิดโพรงรอบบ้านเมื่อเกิดโพรงรอบบ้านเนี่ยเวลาฝนตกนะครับน้ำก็จะมักจะไหลนะครับเข้าไปสู่ใต้ตัวบ้านบวกกับความชื้นและความมืดของใต้ตัวบ้านเราเนี่ยมันก็กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายได้นะครับ
โอ้ถ้าเป็นโพรงใหญ่ขนาดนั้นแล้ว นอกจากยุงน่าจะมีพวกสัตว์เลื้อยคลานด้วยหรือเปล่าคะ
นะครับสัตว์เลื้อยคลานนี่ตัวอันตรายเลยครับเพราะว่าสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้มักจะเป็นสัตว์ที่มีพิษนะครับดังนั้นเนี่ยในการป้องกันสัตว์เหล่านี้หรือว่าป้องกันโพรงรอบบ้านเนี่ยมักจะใช้วิธีการปิดโพรงรอบบ้านซึ่งมีทั้งในส่วนของการปิดโพรงชั่วคราวนะครับแล้วก็ปิดโพรงแบบถาวรนะครับในส่วนของการปิดโพรงชั่วคราวนะครับเราก็สามารถนำพวกกระถางต้นไม้นะครับหรือว่าไม้ประดับเนี่ยมาปลูกบริเวณรอบๆโพรงในกรณีที่เรายังไม่อยากจะทำเนาะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยดินมันยังไม่คงที่แล้วก็หาต้นไม้นะครับมาวางประดับรอบบ้านเพื่อป้องกันสัตว์เลื้อยคลานต่างๆพวกนี้เข้าไปใต้บ้านนะครับในส่วนของการปิดโพรงถาวรนะครับเราก็สามารถเลือกวัสดุมาปิดโพรงรอบบ้านได้หลากหลายวัสดุขึ้นอยู่กับขนาดของโพรงรอบบ้านที่เกิดขึ้นนะครับถ้าโพรงขนาดไม่ลึกมากเราก็เลือกเป็นวัสดุชนิดแผ่นเบาอย่างเช่นสมาร์ทบอร์ดนะครับหรือ พี วี ซี นะครับแต่ถ้าโพรงเนี่ยมันมีขนาดลึกนะครับเราก็แนะนำเป็นแผ่นคอนกรีตสำเร็จรูปในการปิดโพรงรอบบ้านนะครับนอกจากปิดโพรงรอบบ้านแล้วเนี่ยเราก็ยังมีบริการฟีลกู๊ดสำหรับเติมโพรงใต้บ้านให้เต็มนะครับซึ่งเมื่อทำการปิดโพรงรอบบ้านเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราควรเสริมด้วยการตกแต่งพื้นที่บริเวณโดยรอบเนี่ยให้มีความสวยงามเรียบร้อยตามมาอีกทีหนึ่งครับผม
แล้วทุกบ้านที่มีโพรงสามารถทำตามที่คุณสถาปนิกแนะนำได้เลยหรือเปล่าคะ
ผมแนะนำว่าควรจะเป็นบ้านที่ผ่านการใช้งานหรือว่าก่อสร้างมาสักระยะแล้วนะครับเพราะว่าบ้านใหม่เนี่ยโอกาสที่ดินยังทรุดตัวอยู่เนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทำการปิดโพรงรอบบ้านไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงที่ดินอ่ะมันยังทรุดตัวลงอยู่นะครับอาจจะต้องรอให้ดินอ่ะมันคงที่นิดนึงถึงจะค่อยทำการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับทำได้ทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านโครงการเนาะก็คือบ้านพวกทาวน์โฮมอะไรพวกนี้บ้านเดี่ยวเนี่ยก็จะดำเนินการได้ง่ายหน่อยเพราะว่าเจ้าของคนเดียวนะครับแต่ถ้าบ้านทาวน์โฮมพวกเนี้ยอาจจะต้องจับมือเพื่อนบ้านครับร่วมกันทำทีเดียวเพื่อแก้ไขปัญหานะครับสำหรับคนที่เคยปิดโพรงแบบถาวรไปแล้วนะครับผมอยากจะฝากข้อสังเกตเพิ่มเติมนิดนึงก็คืออยากให้เจ้าของบ้านนะครับคอยสังเกตว่าวัสดุที่เราเคยปิดโพรงไปแล้วเนี่ยมันยังสามารถกันดินได้โอเคอยู่ไหมนะครับเพราะว่าตัววัสดุพวกนี้มันจะมีอายุการใช้งานของมันนะครับรวมถึงปัจจัยภายนอกเกี่ยวกับเรื่องดินทรุดนะครับก็อยากจะให้ดูสังเกตบริเวณรอบบ้านว่ามันยังสามารถกันดินได้อยู่ไหมถ้าโอเคอยู่ก็ใช้งานได้เรื่อยๆแต่ถ้าเริ่มมีปัญหาหรือว่าเริ่มมีรูเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องทำการปิดโพรงเพิ่มเติมนะครับ
จากการที่เราได้คุยกันในวันนี้ นอกจากความรู้ในด้านวิชาการทางการแพทย์แล้ว วันนี้หมอยังได้ความรู้มาเพิ่มจากคุณสถาปนิกด้วย ซึ่งเป็นความรู้ในการดูแลบ้านของเราเพื่อป้องกันแหล่งเพาะพันธุ์ยุงได้อีกด้วยนะคะ
ผมก็ขอขอบคุณคุณหมอเช่นกันนะครับที่แชร์ประสบการณ์หรือว่าวิธีการป้องกันเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกนะครับเจ้าของบ้านท่านใดนะครับมีปัญหาอยากปรึกษาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องโพรงใต้บ้านหรือเรื่องบ้านอื่นๆนะครับสามารถเข้ามาปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญได้ที่ SCG HOME Experience สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเพราะว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้ที่บ้านครับ